สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่นปืน M60 นั่นเองเลยนะ ได้ยินข่าวว่าปืน M60 ช่วงนี้กำลังมาแรงนะ แล้วก็ฮอตด้วยนะครับ อุ๊ยแล้วมีคนลงด้วยนะ เรียบร้อยร่วงหนึ่ง ต่อไปก็น่าจะเป็นภาระเพื่อนแล้วแหละลำบากให้เพื่อนไปชุบเอาแล้วฝั่งนี้ยังไง <laughs> เรียบร้อยฮะ แล้วคนเมื่อกี้เขาก็กดมา 1-4 ด้วยนะครับ อย่างเอาอะ เดี๋ยวต้นเกมผมเนี่ยก็จะขอฟาร์มของไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีตี้หนึ่งนะลงกับผมใกล้ๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องแบบรีบหาของไปสู้กับเขาก่อนนะ แต่ถ้าผมไม่มีของเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ มารู้สึกว่าตอนนี้ของผมก็เริ่มพร้อมแล้วแหละ น่าจะได้มาวัดกันและไหนอะเมื่อกี้ลงอยู่ใกล้ๆเอาได้ยินแต่เสียงทุกคนนี่ไงอยู่ใกล้ๆด้วยเอาเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเรียบร้อยฮะเอาแล้วฝั่งซ้ายมา เฮ้ยปืนลูกซอง <laughs> ปืนลูกซองเหรอเราอะไหนอะอีกคนสุดท้ายอะ
Triple kill.
เฮ้ยอีกคนสุดท้ายไม่เจอนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนนะ
Quadra kill.
แต่ว่าตอนนี้ผมเก็บทีมเขาไป3แล้วนะ แต่ว่าเกือบตุยเลยเมื่อกี้แม่เจอปืนลูกซองแบบไม่ได้ทันตั้งตัว <laughs> ทอมสันผมเนี่ยก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะก็ไม่ได้แย่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปหาตัวสุดท้ายกันนะครับ เพื่อนในทีมเขาก็ตุยไป3คนแล้วนะตอนนี้เขาก็เหลือคนเดียวนะครับกลายเป็นความหวังของหมู่บ้านซะงั้น เดี๋ยวมาดูที่เมืองบิมาซากินะครับว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าเอานี่ไงเห็นแวบๆทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ อยู่แถวๆบ้านเขียวเลยนะครับ เฮ้ยนี่ไงก๊อตจิสีเหลือง เดี๋ยวผมรอดักยิงนะเอาแล้ววิ่งออกมาเรียบร้อยหัวแตก <laughs> ในเพื่อนเขาอ่ะเพื่อนอยู่ตรงไหนอ่ะเรียกเพื่อนมาช่วยดมุย
Dominating.
ตอนนี้เก็บไป1นะครับ ผมคิดว่าตัวที่ผมเห็นเนี่ยไม่น่าจะใช่ก๊อตจินะก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเขาน่าจะมีกัน2คนนะ เดี๋ยวขอเปิดดนไล่ล่าตามหาก่อน แต่ผมคิดว่าเขาก็น่าจะวิ่งมาชุบที่ตู้แหละอ้าวนี่ไงทุกคน ขึ้นจุดแล้วอยู่ที่โดนเห็นไหม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยแผนการของเรานี่ได้นะ
Unstoppable.
คือเราวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วไงว่าเวลาเพื่อนเขาตุยเนี่ยยังไงเขาก็วิ่งมาที่ตู้เพื่อมาชุบเพื่อนอยู่แหละ แล้วอยู่ในโดนมีจุดขึ้นด้วยนะครับสงสัยก็น่าจะอยู่แถวๆบ้านแอลด้านบนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอไปดูสักหน่อยนะครับ สงสัยน่าจะเป็นเพื่อนของทีมที่ผมยิงตุยเมื่อกี้นะครับทุกคน เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เห็นโดนแสดงจุดอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่น่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับทุกคน มีใครอยู่หรือเปล่าออกมาแสดงตัวหน่อย มีใครอยู่ไหม และเมื่อกี้ก็เห็นมีจุดขึ้นนะแต่พอมาดูจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหน หรือว่าโดนมั่ววะเนี่ย อุ๊ยแล้วมี M60 ด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูใน AirDrop ก่อนเผื่อมีปืน M63 นะ ได้ยินข่าวว่าตั้งแต่อัปเดตเกม FreeFire มาเนี่ยใน AirDrop แบบนี้นะครับจะมีปืนเทพๆ drop อยู่นั่นเองเลยนะเอานี่ไงทุกคน M60 เดี๋ยวเก็บไปเล่นเลย ไปเอาอะฮะ อุ้ยทุกคน <laughs> นี่ไงคนที่ผมตามหาเมื่อกี้ เอ้าเขามานั่งแอบอยู่ตรงนี้นี่หว่า อะไรเนี่ย ผมวิ่งมาผมไม่ได้มาตรวจสอบในบ้านไม้นะครับ แม่เขามานั่งหลบอยู่ตรงมุมด้วย <laughs> นี่แน่ เอาไม่โดน ไม่โดนเหรอฮะ <laughs> ความหวังของหมู่บ้านด้วยนะครับทุกคนอันนั้นมีกดใส่ผมด้วย <laughs> ผมขอโทษ ผมก็ว่าอยู่ว่าเขาไปนั่งแอบอยู่ตรงไหนนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาไปนั่งแอบอยู่บ้านแอลนะครับ คือแบบว่าดนเนี่ยแสดงจุดแค่แป๊บเดียวไง แล้วก็หายเห็นปะ แล้วทีนี้ก็ให้ผมตามหาแบบว่าวุ่นเลย แต่พอผมเรียก AirDrop มาเสร็จใช่ปะ แล้วพอผมหยิบปืน M60 มาแล้วก็หันมาดูอ่ะผมเห็นนั่งอยู่ตรงมุม คือตกใจมากเลยตอนนั้น <laughs> คือถ้าเกิดว่าเขาหันมาตอนที่ผมกำลังเก็บปืนอยู่ AirDrop อยู่นะ เขาอาจจะยิงผมตุยเลยก็ได้นะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาไปนั่งยิ้มอะไรอยู่ข้างมุมบ้านนะครับ สงสัยแม่เรียกไปกรอกน้ำ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ล่าคนเลยนะทุกคน เดี๋ยวเกมนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะเริ่มล่าคนเลยดีกว่า พอดีว่าผมขี้เกียจวิ่งหาแล้ว ตอนนี้เครื่องล่าก็ได้ตรวจจับนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เม็ด4x9 แล้ว 4x9 เนี่ยมันได้เท่าไหร่วะ <laughs> ใครเก่งคณิตศาสตร์นะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะ และตอนนี้นะครับ คนที่ถูกผมล่าเนี่ยไม่รู้ว่าเขาหนีผมไปไหนนะ เฮ้ยเพื่อนกลับมาก่อนจะหนีไปไหนเนี่ย <laughs> กลับมาดวลกันได้ไหมอ่ะ สงสัยเขาก็น่าจะขี่รถนะทุกคน เขาไม่น่าจะวิ่งเอานะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งเอาเนี่ยไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะ อันนี้ไงทุกคนเขาเริ่มขี่รถมาฝั่งซ้ายมือแล้ว เฮ้ยเพื่อนหันมาก่อนดิจะหนีเราไปไหนอ่ะ นายเป็นคนโดนล่านะเว้ย นายไม่คิดจะหันมายิงคนที่ล่านายบ้างเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย เอานี่ไงทุกคน แล้วใครมันไปจอดรถไปนั่งอะไรตรงนั้นมะเนี่ย นั่งชมวิวเหรอ เรียบร้อยล่วงหนึ่ง แล้วคนที่สองจะขี่รถหนี จะขี่รถหนีเหรอ <laughs> เฮ้ยปืน M60 นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับทุกคน เวลาที่แบบว่าเรานั่งยิงเนี่ย คือทำ damage ไปได้ดีมากเลยนะ เราไม่รู้ว่าเขาไปนั่งชมวิวอะไรกัน <laughs> แต่พอโดนผมยิงเท่านั้นแหละ เพื่อนของเขาจะขี่รถหนีเห็นป่ะเมื่อกี้ <laughs> นั่งชมวิวสนุกไหมเพื่อน สนุกหรือเปล่าหาหาหา <laughs> ตีก้นด้วยข้อหาดื้อนั่งชมวิวแบบไม่ดูคน และตอนนี้นะครับคนที่ถูกล่าเนี่ยเขาก็ขับรถหนีอย่างเดียวนะครับทุกคนโดยที่แบบว่าไม่สนใจเพื่อนเลยนะเมื่อกี้ เพื่อนตัวเองถูกยิงตุยเนี่ยแทนที่จะมาช่วยเพื่อนแต่ดันขับรถหนีซะงั้น เดี๋ยวต้องเจอเราขี่รถไล่ล่าเหมือนกันแล้วแหละ แล้วก็มีรถสปอร์ตอยู่ข้างหน้านะผมต้องขี่รถสปอร์ตคันนี้แหละไปไล่ล่าเขานะครับทุกคนแม่ดูดิเขาขี่รถอ้อม map เลย <laughs> ถ้าเกิดว่าผมวิ่งเนี่ยอาจจะไม่ทันนะอุ๊ยฮะทำไมมันกลับหัวอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวขอไม่เอา <laughs> เกือบอ้วกอะไรเนี่ย เป็นแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ GM ผมจะอ้วกแตก <laughs> แล้วคนที่ถูกผมล่าตอนนี้นะครับเขาก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะ เอาเดี๋ยวแล้วใครมายิงตัวที่ผมล่าเนี่ย เอานี่เหรอตี้นี่เหรอใช่ไหม หืมหืมหืม มาล้านเหรอเราอ่ะ <laughs> อุ๊ยสงสัยจะมีอีกตี้หนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆนะทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นยิงอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นเขาไปดูนะเมื่อกี้ผมเห็นจุดมาแถวๆบนภูเขานี่แหละ แต่ผมก็ต้องขอแอบๆก่อนย่องๆก่อนเผื่อคนนี้เขาเล่นตึงอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมก็มีการระแวงด้วยนะฮะ <laughs> โอ้จบเลยตัวสุดท้ายเมื่อกี้แทนที่จะเป็นคิวของผมนะแต่ดันเป็นคิวของคนอื่นซะงั้นเวรกรรมของผมจริงๆเลย เอาแล้วตัวที่ยิงเมื่อกี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเอานี่ไงแสดงจุดขึ้นเอาเขายิงมาใส่ผมหรือเปล่าวะ เอานี่ไงทุกคนเขาวิ่งออกมาแล้ว หลบทัน เกือบตุยแล้วไหม ตอนนี้เขาก็น่าจะพันยาอยู่นะครับผมก็ยิงเขาเจ็บพอสมควรเลยนะเอานี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ วัดไหมวัดไหมวัดไหมเอ้ยไม่ดีกว่า <laughs> ผมเกือบตุยเลือดเหลือ15ด้วยนะครับ ตอนนี้เขาวิ่งไปที่ตู้นะไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปชุบเพื่อนหรือเปล่านะครับ ผมเปิด RPG ไป1เม็ด เอาแล้วเขาวนไปฝั่งซ้ายเอ้าเพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ยเอ้า เอาอยู่ข้างในนี่ไง นี่ไงนี่ไงฮะเล่นลิ้นเหรอฮะ นายเล่นลิ้นเหรอ <laughs> นี่ไงคนที่ยิงผมเมื่อกี้ หลอยเหรอเมื่อกี้อะฮะหลอยเราเหรอฮะ ขอพันยาแป๊บหนึ่ง เลือดใกล้จะเต็มหลอดแล้วแต่ก็ยังพันยาอุ้ยแล้วตรงนี้เอามาจากไหนเอาปืนลูกซองทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เอา เยอะเยอะเยอะ ผมต้องอ้อมซ้ายมานะ ไอ้นี่ไงแป๊บๆ เอาแล้วตัวผู้หญิงไปอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย ผมอยากจะเก็บตัวผู้หญิงก่อนนะเพราะว่าเขามีปืนลูกซองเอ้ยตัวผู้ชายก็ได้ เฮ้ยปืนลูกซองเหมือนกัน <laughs> ลูกซองเหรอฮะ <laughs> ลูกซองจะมาวัดกับทอมสันเหรอ <laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เอา นึกว่าเขาจะวิ่งมาชุบกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปซ้ำตัวผู้หญิงก่อนงั้น ต้องซ้ำแล้ว <laughs> แม่มาล่อซักกระสุน SMG ผมเกือบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบหาแล้วแหละหมอกก็เริ่มบีบมาแล้ว มีหรือเปล่าวะในกล่องศพเนี่ย เอาไม่มีสงสัยผมต้องได้ไปซื้อเอาในตู้แล้วแหละ เหรียญก็มีเยอะนะผมลืมดูเหรียญตัวเองด้วยนะครับ มาก็ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูกล่องศพข้างหน้าที่ผมยิงตุยเมื่อกี้ เขาก็น่าจะมีกระสุนแดงอยู่นะ อันนี้คิดว่าเฉย <laughs> ขอซ่อมเกาะก่อนเฮ้ยเกาะผมก็เกือบแตกเอานี่ไงมีอยู่เว้ย เดี๋ยวช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเราก็ต้องสะสมกระสุน SMG ไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องแบบได้ไปดวลกับตี้ที่เหลือเป็นตี้สุดท้ายนะ เดี๋ยวขอเอากระสุน AR ออกนะเพื่อแลกกับกระสุน SMG มาตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็ต้องไปดูด้านบนก่อนนะครับตอนนี้ก็เหลือตี้สุดท้ายแล้วเขาก็น่าจะอยู่ตรงด้านบนนี่แหละ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตี้ที่เหลือรอดเป็นตี้สุดท้ายเนี่ยผมก็จะใช้ปืน M60 วัดกับเขาเลยดีกว่านะผมจะไม่ใช้ปืนทอมสันนะครับนี่ไงวิ่งมาอย่างนี้ อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะแม่มุมเขาบังไว้ด้วยนะครับเอาแล้วมายืนนิ่งเอาเน็ตหลุดหรือเปล่า <laughs> แม่กำลังจะวิ่งหนีรอดอยู่แล้วเน็ตก็มาหลุดอยู่กลางรำแบบนี้ เป็นเราเนี่ยก็ลำบากใจนะอุ๊ยเดี๋ยวเอาแล้วฝั่งนี้มา แล้วมาจากไหนอีกเนี่ยเอาแล้วเจาะไอวอลเราด้วยวัดปะล่ะฮะวัดปะล่ะเอากับ M60 ไหม วัดปะ วัดปะฮะ <laughs> เรียบร้อยอะล่วง <laughs> แล้วเขาเอาปืน SVD มาวัดกับ M60 ด้วยนะครับเอาแล้วคนนี้มายืนส่องเราเรียบร้อย <laughs> เอาแล้วทำไมไม่ตุยวะเนี่ย สงสัยจะมีเข็มเหรอฮะ <laughs> เรียบร้อยบูย่าก็กลายเป็นของเรานะครับทุกคน